กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะคะ ดิฉันฉวีรัตน์ เกษตรสุนทรสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นดิฉันต้อง ขอแสดงความยินดีกับไทย PBS ด้วยนะคะที่ ได้รับรางวัล บวรจากท่านนายกรัฐมนตรีในการที่ ช่วยสนับสนุนการขับเคลื่อนและพัฒนาชุมชนด้วยมิติทางวัฒนธรรมนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วย จากในรายงานในปี 62 นี้ค่ะ ท่านได้กำหนดยุทธศาสตร์ไว้ ในประเด็นขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของไทย PBS เนี่ยค่ะ 4 ประเด็นยุทธศาสตร์ด้วยกันเพื่อที่จะสนองการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฉบับที่ 12 เนี่ยนะคะ รวมทั้งนโยบายของ Thailand 4.0 ด้วยนะคะท่านประธานคะ1ใน 4 ประเด็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนนั้นนะคะ ก็มีประเด็นที่จะพัฒนาหนึ่งในยุทธศาสตร์นั้นเนี่ยไทย PBS เนี่ยจะพัฒนาให้สทท.นะคะ เป็นองค์กรที่เป็น Trust Brand หรือสร้างความไว้วางใจน่าเชื่อถือให้กับประชาชนนะคะโดยที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปด้วยข้อมูล ที่ถูกต้องเป็นสื่อที่เชื่อถือได้นะคะและก็ยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ดำเนินการด้วยระบบคุณธรรมโปร่งใสนะคะและตรวจสอบได้จากในรายงานนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งมากๆนะคะ และในรายงานประจำปี 62 นี้ค่ะจากผลสำรวจของไทย PBS เองนะคะเป็นประจำจะเห็นว่ารายการทุกประเภทเนี่ยค่ะก็ได้รับความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่างนะคะและประเด็นที่ได้รับความพึงพอใจใน3อันดับแรกนั้นก็คือรายการที่สะท้อนให้เห็นถึงความไว้วางใจน่าเชื่อถือนะคะของผู้ชมได้อย่างจริงๆจากตารางในหน้าที่ในรายงานในหน้าที่ 30 นะคะ นอกจากนั้นไทย PBS นี้เองนะคะ ยังดำเนินการทันทีต่อข้อร้องเรียนของประชาชนในการที่ทำผิดพลาดหรือขัดต่อจริยธรรมนะคะสื่อของผู้ผลิตรายการนะคะ ถ้ามีข้อร้องเรียนมาเนี่ยก็ยังจัดการทันทีนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะที่สนับสนุนการดำเนินงานให้แสดงให้เห็นถึงในด้านความซื่อตรงโปร่งใสนะคะ รวมทั้งการปฏิบัติงานและก็ จากรายงานที่การประเมินความโปร่งใส ITA นั้นเนี่ย ไทย PBS เอง ก็ได้ คะแนนในระดับ A นะคะก็ต้องขอชื่นชม และในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ก็เช่นเดียวกันนะคะการใช้จ่ายงบประมาณนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมว่าที่ท่านบอกว่า รายอุปกรณ์ที่จะซื้อจากต่างประเทศท่านสามารถที่จะ ผลิตเองในประเทศไทยได้แล้วก็ซื้อทำให้มีเงินงบประมาณเนี่ยประหยัดไปถึง143ล้านบาทนะคะตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะคะแล้วคิดว่าการสำรวจความคิดเห็นตรงนี้เนี่ย ท่านน่าจะได้ทำอย่างเข้มข้นเพื่อใช้ในการพัฒนาไทย PBS ให้ เกิดประโยชน์และก็ให้เป็นองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือต่อไปนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากนั้นเนี่ยก็คือว่าทำอย่างไรที่รายการที่ท่านจะผลิตออกมาเนี่ย เพื่อที่จะให้เด็กหรือเยาวชน กลุ่มรุ่นใหม่เนี่ย ในเมื่อดูแล้วดูซ้ำๆอีกนะคะคือให้เป็นที่สนใจส่วนใหญ่แล้วกลุ่มประชากรตรงนี้ จะมีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะก็อยากให้ทำรายการอย่างไรให้ ผลิตให้ถูกใจ ที่เรียกว่าประชากรหรือเยาวชนในระดับ Gen Z เนี่ยนะคะเพื่อตรงนี้ที่จะได้ส่งเสริมและสนับสนุนทั้งในด้านการปลูกฝังคุณธรรมก็ดีหรือการที่ทำให้ ได้เด็กเหล่านี้ได้รู้ซึ้งถึงความสำคัญของสถาบันของชาติทั้ง3สถาบันหลักๆเนี่ยนะคะจริงๆแล้วท่านมีเงินเยอะนะคะก็อยากจะเสนอว่าในปีต่อไปเนี่ย ที่จะเริ่มทำใหม่เนี่ยนะคะก็อยากเสนอให้ท่านใช้งบประมาณตรงนี้ให้ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาวะการในสังคมของประเทศไทยเราขณะนี้เนี่ยซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรนะคะโดยเฉพาะเด็ก Gen Z เนี่ยค่ะก็อยากให้ทางไทย PBS เนี่ยค่ะได้คำนึงถึงตรงนี้ให้มากๆนะคะโดยในยุทธศาสตร์ของท่านเนี่ยสามารถทำเรื่องนี้ได้อยู่แล้วและถ้าท่านไม่มีคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ย ฉันก็ยินดีที่จะประสานให้นะคะเพราะว่าคุณ วาสินีเองนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งไทย PBS ครั้งแรกนะคะท่านก็ยังมาเป็นฝ่ายเลขาที่เลือกกรรมการจนกระทั่งถึงขณะนี้ท่านบริหารเองแล้วเนี่ยซึ่งท่านจะรู้ที่มาที่ไปแล้วก็สามารถที่จะทำตรงนี้ให้เกิดผลสำเร็จได้นะคะก็ต้องขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยขอบพระคุณมากค่ะ